สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ SOS ที่เราต้องมาไลฟ์สดด่วน แล้วต้องให้ความรู้สำหรับคนไทยที่มีปัญหาที่อยู่ต่างประเทศเรื่องสามีเสียชีวิตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีสามีเสียชีวิตอีกท่านหนึ่งขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ว่าทางงานทางนี้เรามาไลฟ์สดเรื่องนี้กันเพื่อเป็นความรู้สำหรับถ้าสามีของ FC เสียชีวิตนะครับ และมีทนายความมีนู่นมีนี่ญาติพี่น้องมาหา FC ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้มาไลฟ์สดตัวนี้กันครับผมมา เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาเราจะไลฟ์สดตัวนี้แล้วก็โทรหาเลยว่ามีปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับผม โอเค
โอ้
สวัสดีครับผม ได้ยินไหมครับผม ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
โอเค ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมไม่ต้อง